ดีครับโปรจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ นี่ก็มืดแล้วนะครับผมเนาะ เด็กๆก็เข้านอนนะครับจุดยากันยุงนะครับผมเนาะประเภทที่ว่า ป้องกัน สัตว์ในบ้านด้วยนะครับผมนะสัตว์เลี้ยงในบ้านเรา แต่เนี่ยลุงเดียจะมาดู นี่ปล่อยแม่ดีๆไปแป๊บเดียวไม่ทราบหายไปไหนแล้วเหลือแต่7กุมารเรานอนนะ ไปไหนมาไปไหนมาไปไหนมา มาแล้วครับผมนี่ เตี๋ยวกับ สวีทกับเสียโดกับซองนอแต่บุญร้อนนั้นอยู่ด้านใต้เอ็นหน่อยมาตึงก็ทำความสะอาดหมดนะครับดู คืนนี้อันตรายอีกหนึ่งคืนครับผมฟ้าแลบมืดครึ้มโอ้ย แน่นอนอีกแล้วคืนนี้ต้องเฝ้าระวังอีกแล้วเป็น อะไรที่น่าสงสารเด็กๆครับ นี่เดินปลอแล้วครับแต่ละตัว <laughs> ดูความน่ารักครับแม่ก็มา นั่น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 ดูกับ FC ดูนั่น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  นั่นนั่น โอ้ย อะไรอันนี้ลูก ดีดี ฮะเอานอนให้ลูกกินนมก่อนเดี๋ยวข้าวค่อยกินเขากำลังปรุงอยู่นู่นลูกร้องอยู่นู่นนะ ไปสวิตไหนกับเสียโดมาฮะ นี่แอบให้ไปกับเสียโดครับผม ไปกับเสียโด ไม่รู้สาว่าไปไหนครับ อ้าวนุ่นลูกร้องแล้วนุ่นลูกร้องแล้วนุ่น เอาพักเหนื่อย ให้ลูกกินนมก่อน เดี๋ยวแม่ค่อยกินนะ นี่ต้องเฝ้าระวังอีกแล้วครับผม FC โอ้ย เดี๋ยวให้ลูกกินนมก่อน เอาเข้าไปเอาดีนะครับยิ่งใหญ่นะครับสมบูรณ์วนตวนกลับเหมือนเดิมแล้วนะครับผมเนาะ แต่ก็ยังเล็กกว่าเพื่อนอีกนิดนะครับผม แต่ก็เดี๋ยวได้กินนมแม่เขาก็สมบูรณ์ ตัวเต้นะครับลุงเดียวพูดเสียงดังนะครับเพราะว่าน้องอุ๋งอิงกำลังฮัมเพลงอยู่นะครับไม่ทราบว่าจะติดลิขสิทธิ์ไหม EP นี้ นี่ครับผม FC ดูบรรยากาศนี่ให้ดูนะครับผมเนาะ ตำตาอีกแล้วครับผมบรรยากาศ ตะกี้ก็ไปให้อาหารไก่ได้มานะครับผมเนาะ นี่ลมเย็นๆพัดแล้วก็มีเมฆ ดำทะมึนขึ้นมาอีกแล้วครับ FC โอ้สงสารเด็กๆมาจะได้ครับ แต่ว่าเตรียมพร้อมมาแล้วนะครับ เตรียมพร้อมมาแล้วครับผมนี่ นะครับ ก็อย่างเดียวอย่าตกแบบต้วมนะครับผมนะ ตกซาจะไม่มีปัญหาเลยครับจะไม่กลัวแล้ว นี่ป้องกันไว้ก่อนครับ FC เบื้องต้น แล้วก็ดู เวลามันตกนะครับผมนะว่ามันจะขนาดไหน ครับ ป้องกันไว้ก่อนนะครับผม ป้องกันไว้ก่อนครับ FC คือถ้าแกละอองฝนหรือฝนสาดจะไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ด้านในครับผ้าหนาๆนะครับเดี๋ยวผ้าหนาๆมานะครับเพราะปะนางไปปั้นซัก แห้งให้เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวก็มานั่นอีกทีครับเกิดฝนไม่ตกทีนี้ร้อนเด็กๆ <laughs> โอเคนี่ก่อนครับ เบื้องต้นก่อน เอาเบื้องต้นก่อน ดีๆเนาะ เอาเบื้องต้นก่อนลูก เอาลูกกินนมก่อนนะ เบื้องต้นไปก่อนเราดีๆ ต้องเฝ้าระวังกันอีกแล้วครับผม FC คืนนี้นะครับที่เสียงตุ้มตำตุ้มตำเสียงน้องอุ้งอิงนะครับผมนะน้องกำลังซ้อมร้องเพลงนะครับผมนะ ลุงเดียก็ก้าวไปไกลไม่ได้ครับผมปีนี้ถ้าไม่ได้ลงก็ไม่ติดตำปลื้อครับผมถ้าติดลิขสิทธิ์นะครับ FC เนาะเข้าใจกันนะครับผม เอาแบบไม่เปิดแฟลชดีกว่าครับผม เพราะว่าเคสของลุงเดียมันไม่มีครับลุงเดียซื้อเคสดัดมาถึงมันแบบไปบังนะครับบังแสงแฟลชนะครับผมเนาะ FC เนาะ มันก็เลยทำให้ไม่กล้าจะว่างอะไรครับผม นี่ แน่นอนครับลุงเดียว่าตกอีกแน่ ดูสภาพ มืดครึมอีกแล้วครับ FC แล้วก็เริ่มมีลมเย็นๆเอา มีพ่อเอกมาแจมอีกแล้ว มีพ่อเอกมาแจม <laughs> นนเบาตนกำลังย่างมึกนะครับซีฟู้ด นี่ยังมึกซีฟู้ด เอาละครับลุ้นกันแล้วครับผมงานนี้ติดไม่ติดติดไม่ติด <laughs> น่าจะติด <laughs> นี่ครับผม ป้านางซักมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะนี่เดี๋ยวสักพักก่อนครับ เดี๋ยวจะปูให้นะครับดีดี้กับลูกน้อยนะครับ7กุมารน้อยของเรานะครับผมเนาะ ไหนดูซิกินอิ่มยัง หนาวอิ่มเรียบร้อยแล้วหลับปุ๋ยเลย นู่นยังมีอีกสองนู่นมีอีกสองนู่นอะ ยังมีอีกสองนู่น อะ เดี๋ยวสักเดี๋ยวพ่อปูให้อีกแป๊บหนึ่ง นะ แป๊บเดียวเดี๋ยวปูให้ น่าจะติดลิขสิทธิ์กับผมไม่ได้ลงก็ไปลงในเฟซเอาให้ละกันนะครับผมเนาะ ไปลงใน Facebook ให้ละกันถ้าติดนะครับธรรมดาโลกไม่จำนะครับผมนะ ก็หอมแก้มกับแม่ก็นั่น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  นั่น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 หอมแก้มกันจังนอนนั่น นั่นนั่น <laughs> ไปเล่นไหนมาฮะน้องไปเล่นไหนมา น้องไปเล่นไหนมา ยิงใหญ่กันรับเลยนะครับยิงเล็กกันรับ รับตีขู่ข้างกันเลยครับผม ยิงใหญ่ตัวไหนครับ FC ยิงใหญ่แต่ตัวสีเข้มนะครับ FC รู้นะครับตัวไหนสีเข้มกว่า นี่ครับตัวสีเข้มกว่าคือยิงใหญ่นะครับนู่นยิงเล็กสุดนะครับนี่ ผมเรียกจำได้ครับ นี่ เอาละ เอาละมีขาวเราเอาละเอาละเอาละบกแล้วครับผมเอาละเอาละ นานนานนาน นาน นานเดี๋ยวก่อนดีๆเดี๋ยวค่อยกินแป๊บเดียวให้ลูกกินก่อน นะ ให้ลูกกินก่อน นี่ปานางซักเสียหอมฟุ้งเลยครับผม เดี๋ยวค่อยปูนะ เดี๋ยวค่อยปูเดี๋ยวค่อยปู นี่ยากันยุงที่ว่าเลือกมาชนิดที่ว่าไม่ทำลายต่อสัตว์เลี้ยงในบ้านนะครับผมเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ นี่ปล่อยกำลังทำเพลงนะครับลุ้นกันนะครับลุงเดียวว่าจะติดไม่ติดตะกี้น้องอุ๋งอิง <laughs> นี่ปล่อยอีก ฝากติดตามช่องเดียด้วยนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผม เดี๋ยวห้าฟ้าลังปิดก่อนนะครับเพื่อฝนตกเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ